ครับ วันนี้มานมัสการ องค์พระประธานนะครับ หรือ พระ อาจนะที่ เมืองเสมานะครับ เมืองเสมาก็มีพระอาจนะนะครับ เหมือน กรุงสุโขทัยก็มีพระอาจนะตามจารึกที่ระบุไว้นะครับ ว่าเมืองสุโขเมืองสุโขทัยมีพระอาจนะ แต่เมืองราชหรือเมืองเสมา ก็มีพระอาจนะนะครับ ก็คือ พุทธรูปปางไสยาสน์นะครับ เนี่ยพระอาจนะ ซึ่งเก่าแก่มากนะครับ ซึ่งเป็น ศูนย์เคารพบูชา ของ ชาวเมืองนครราชนะครับ เสมาหรือว่าเมืองเมืองราชนะครับ เมืองนครราชหรือโคราชเมืองเก่าในปัจจุบันนั่นนะครับ ก็นี่แหละครับ พระอาจนะ ครับ องค์ใหญ่ที่สุด ในโลกนะครับ พระอาจนะที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยพระอาจนะถึงเขาถึงได้ตั้งชื่อเป็น เมืองศรีจนะสะนะครับศรีจนาเสหรือว่าศรีจนะสะ ครับ เนี่ย ก็เนี่ยแหละครับ ก็เนี่ยพระพระพุทธรูปอันเป็นมงคลนะครับเป็นน่าเคารพบูชานะครับเป็นเมือง เป็นเมืองที่ดูแลเป็นเมืองหลวงเป็น ที่ดูแลประเทศนี้นะครับเพราะว่า ผมดูแล้วก็เก่าแก่กว่า สมัยยุคจิตเสนนะครับ ก็เช่นว่านี่นะครับเนี่ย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  อ่า ใบเสมา รุ่นแรกเลยนะครับ อ่าที่คิดทำกันขึ้นมารุ่นแรกไม่ใช่รุ่นจิตเสนรุ่นจิตเสนผมอธิบายไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ <laughs> ก็เนี่ย ก็เนี่ยก็เนี่ยอ่า อิฐจนผุพังหมดแล้วครับนะอิฐเมืองเสมานี่เก่าแก่สุดๆเลยนะครับนะ ไม่ใช่พุทธศตวรรษที่สิบสามตามที่เข้าใจกันนะครับ อ่ะ แล้วก็ไม่ใช่พุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดนะครับเก่าแก่กว่าพุทธศตวรรษพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดอีกนะครับ เพราะว่าใบเสมาที่ วัดโบสถ์นั่นนะครับก็ประมาณพุทธศตวรรษที่สิบห้าเลยนะครับตามที่ผมอธิบายไปในคลิปที่แล้วนี่เองนี่ครับ เนี่ย ศรีจนาสะนะครับศรีจนาสาก็มาจากนี่แหละครับเป็นภาษาสันสกฤตนะครับ <laughs> ผสมบาลี เขียนเป็นภาษาที่ว่าเป็นภาษาสันสกฤตเพราะใช้สอสลานะครับ <laughs> ไม่ได้ใช้สอเสือ สีนี่ก็เป็นสันสกฤตอยู่แล้วครับศรีจนาสา ตามที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับ <coughs> ศรีจนาสาเนี่ย เนี่ยแหละก็ ตอนนี้ก็ พอพอเข้าใจได้ว่าเมือง เมืองศรีจนสาน่ะ หรือศรีจนสาตามหลักฐานนี่ก็อยู่ที่นี่ก็ ก็เป็นเมืองนี้แหละครับนะคงไม่ใช่ศรีเทพนะครับ <laughs> แต่จะเป็นเมืองที่ดูแลเมืองศรีเทพอีกทีหนึ่งนะครับนะเพราะว่าบริเวณนี้มันเป็นศูนย์กลางนะครับเราดูสภาพแวดล้อมนะครับเมื่ออ่าห่างจากนี่ไปห้าร้อยเมตรก็เป็น อ่าก็เป็นนครเสมาอ่าศรีศรีนสาหรือว่าเมืองนครวัดนั่นแหละครับ <laughs> เพราะว่ามีวัดเยอะมีโบสถ์เยอะก็หมายว่ามีมีวัดเยอะที่ผมไปถ่ายทำมานั่นแหละครับ นะ เนี่ยนะใบเสมานะครับเนี่ย มีพระประธานนะพระประธานพระอาจนะนะครับหรือศรีจนเสนั่นแหละครับเพราะว่าเขาเขาเขาตัดออ่างออกนะครับแล้วตัดททหารออกนะครับก็เลย ตามจริงก็จะเป็น ศรีอาจนา เทสาก็ได้นะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่เขาเขาตัดออกก็เลยเป็นศรีจนาเสหรือว่าศรีจนาสะ ศรีจนาสะปุระก็ได้นะครับ เนี่ยก็เป็นก็เป็นอย่างนี้แหละครับ อ่า ก็ ไม่ต่ำกว่าพุทธศตวรรษที่ เจ็ดที่แปดนะครับเพราะว่าหลักฐานของเมืองละโวนั้น ได้จารึกเอาไว้ว่ามีการสร้างพุทธรูปนาคปก ในปีพศ เจ็ดร้อยสิบเอ็ดนะครับ อ่า และที่นี่ผมให้ดูก็ อ่า อ่าปีล้อหมุนนะครับปีปีล้อหมุนเนี่ยเห็นไหมที่อินเดียเขาเขาให้นับปีล้อหมุน เป็นปีอ่า พระพุทธเจ้า อ่า แสดงธรรมครั้งแรกนะครับให้อ่าที่โปรดปัญจวัคคีย์นั่นแหละครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมนี่ล้อหมุนใช่ไหม เนี่ยแม่พระธรรมจักรหมุนเมื่อเมื่อพระพุทธเจ้าเมื่อเมื่อตั้งแต่ปีพระพุทธเจ้า อ่า อ่าเทศนาครั้งแรกหรือว่าปฐมเทศนานั่นแหละครับก็ที่ปลายสิบปัตนมฤคทายวันนะครับ อันนี้ของอินเดียเขานะครับอ่าอันนี้พุทธรูปอินเดียนะครับเอามาอ้างอิงว่าที่อินเดียเขาก็นับตั้งแต่ปีปฐมเทศนาเขาถึงได้ใส่วงล้อไว้นะครับเห็นไหมน่ะ นั่นน่ะใส่ใส่พระธรรมจักรหมุนหมุน <coughs> หมุนปีนี้นะครับแต่เรามานับ อ่าปี ปรินิพพานนะครับ <coughs> หรือว่าปีมะเสงนะครับเป็นพศ <laughs> เป็นพุทธศักราชที่หนึ่งนะครับอ่า ซึ่งก็ ก็ถูกทั้งสองอย่างก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าจะให้แม่นยำสุดๆนะ ก็ คงจะนับตั้งแต่ ปีที่มี มี ปัญจวัคคีย์นั่นแหละครับปีปฐมเทศนานะครับปีนั้นในปีนั้นเลยนะครับ ประมาณนี้ครับท่านก็เลยพามา พามาดู วัดพระนอนนะครับพระพระอาจนะนะครับ <laughs> พระอาจนะ นี่แหละครับพระอาจนะเมืองเสมานะครับหรือว่า จนาสาปุระนะครับก็เอาก็เอาชื่อพระอาจนะนี่มาตั้งเป็นชื่อเมืองก็เลยศรีจนาสาศรีจนาสะหรือศรีจนาเสก็ได้นะครับตามจารึกนี่แหละครับจารึกก็บอกทั้งว่า ผู้เป็นใหญ่ในเมืองนี้ก็ คงจะเรียกว่า ศรีจานาสา ธิปตินะครับหรือธิบดีนั่นแหละครับพระเจ้าอู่ทองก็จะต้องมี มีมีพระนามท้ายว่า ธิปติหรือธิบดีนะครับก็รามาธิบดีที่หนึ่งนะครับพระเจ้าอู่ทอง <laughs> ก็เนี่ย ก็เอา นามไปจากนี่นะครับนั่นแหละครับเพราะว่าพระองค์เป็นคนเมืองนี้นะครับ <laughs> เป็นหลานพ่อขุนผานะครับพระเจ้าอู่ทองนะครับ ก็เอาศาสนาเอาพระไตรปิฎกไปอารยธรรมลงไปนะครับไปตั้งกรุงศรีอยุธยานั่นแหละครับ ประมาณนี้ครับท่าน